ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เกาหลีคุณภาพดีนะคะสำหรับเรื่อง A Shop for Killers กับการบู๊ระห่ำของพระเอกอีดองอุก ที่ได้หัวใจสาวๆ ไปทั่วทั้งเอเชียค่ะ และก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครในเรื่องนี้ ที่หลายคนพูดถึงไม่น้อยนะคะ ก็คือฮอนดะหรือว่าอาถุงเท้าของน้องจองจีอัน ซึ่งก็รับบทโดยนักแสดงดาวรุ่งดวงใหม่ พัคจองอูค่ะ ซึ่งก็ออกมาไม่กี่ฉากนะคะ ไม่มีบทพูดสักคำแต่ตกสาวๆไปได้ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องนี้นะคะพัคจองอูรับบทเป็นคนใบ้ แต่ก็โชว์ skill บู๊สนั่นบ้าง เขาจะใช้ภาษามือในการสื่อสารระหว่างซีน ที่ต้องเข้าฉากร่วมกับอีดองอุกค่ะ แถมพระเอกรุ่นพี่นะคะ ก็ยังสอนการจับปืนให้กับเขาอีกด้วยค่ะ จนในกองนะคะจะเรียกชื่อเขาติดปากว่าฮอนดะไปแล้วค่ะ เอาเป็นว่าสาวๆ คนไหนที่อยากจะรู้จักหนุ่มคนนี้ ก็สามารถไปติดตามปุ่มวาร์ป jwp_its_me นี้ได้เลยค่ะ แถมชีวิตนอกจอของหนุ่มพัคจองอูนะคะ ก็ยังชื่นชอบการทำอาหารมากๆ และก็ยังได้เปิดช่อง YouTube ของตัวเอง ที่ชื่อว่า Cooking พัคจองอูอีกด้วยค่ะ